สวัสดีค่ะ ค่ะ แม่ชีจอยนะคะ สมใจรุจิพันธ์โภคินนะคะ วันนี้ขออนุญาตมาแบ่งปันนะคะ ความปิติใจในการฉุดช่วย เอ่อ ญาติตัวเองให้พ้นทุกข์นะคะ ในเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะ โยมป้าแท้ๆนะคะ เป็นพี่สาวของพ่อสัญชัยนะคะ เอ่อ โยมพ่อของชีเองนะคะ ซึ่งท่าน เอ่อ อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีป่วยเป็นอะไรเดี๋ยวให้แนะนำนิดนึงชื่ออะไรคะ
ดินดิน ดินเนี่ย เพียรพรอัตตรมงคลค่ะ
อายุ
อายุเจ็ดสิบสี่ค่ะ
เป็นอะไรคะ
เป็นที่ปากค่ะ ที่อยู่ๆก็เป็นอะไรก็เกิดขึ้นเราก็ไม่เข้าใจ
อืม
หาหมอหมอก็บอกไม่เป็นไร
อืม
แต่เรารู้สึกว่าเราทรมานมาก
ค่ะ
หมอก็ช่วยไม่ได้ หามามากมายแล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็มาพึ่งอยู่ที่เขา ที่มาฟอกลม
ค่ะ
ภายในประมาณอาทิตย์หนึ่ง
น่ะ
ก็มีคิดดี มีโอกาสที่ดีขึ้น เกินน้ำลายลง
อา
ความ ความที่เจ็บปวดร้อนอะไรก็ทรมานหายไป เรียกว่า มีความสุขขึ้น คือไม่ทรมาน
ค่ะ
ก็ที่เข้าไปแล้วสัมผัสขึ้นมาว่าตรงนี้ ที่แท้จริงที่ช่วยคนได้มากได้ คนก็หายหายดีเยอะก็กำลังใจก็ดี เขาบอกว่าเรื่องของเราเนี่ยมันคือเรื่องเล็กน้อย
อืม
มันคือผ่านไปได้ ตอนแรกไม่เชื่อ แต่สัมผัสมา สามสี่ วัน ตัวรู้สึกว่าสิ่งที่อะไรๆที่เกิดขึ้นในตัว คือมองไม่เห็นแต่จิตรู้ว่าสิ่งนั้นน่ะเข้ามาช่วยได้จริงๆคือการฟอกลม
อืม ค่ะ
แค่นี้ขอให้เชื่อมั่นนะคะ
อืม ค่ะ ก็อันเนี้ยเกิดจากการที่เราน้อมเนาะ แล้วเราก็
ใช่น้อมค่ะ
อ่า น้อมฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำและเราก็ปฏิบัติตาม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นทำเป็นผู้ทำเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า ปฏิบัติเอง
เพราะว่าที่ทำเองคือจิตกับตัวเองว่า มองไปแล้วว่ารอบข้างแต่ละคนน่ะ เขาให้กำลังใจว่าหายหายหาย ก็ลองเชื่อภายในประมาณ สามสี่ วัน ความรู้สึกว่ามันก็มีสิ่งที่ช่วยอยู่หายได้ ก็มีความสุขได้ กลับไปถึงบ้านทุกคนพี่น้องก็ดีใจกันมาก
ซึ่งเมื่อก่อนนั้น ไม่ชอบฟอกลมเลยเพราะอะไร
ไม่ ไม่เชื่อ
คือตั้งแต่ชีปฏิบัติมาชีก็คอยบอกกับญาติ
เคยฉุดไปถึงนู่นที่แล้ว
อ่า
เคยพาไปถึงนู่นก็
แต่ก็มอง
คือก็เคยพูดคำว่าเรามีเงินที่จะหาหมอ
ค่ะ
ตรงนี้เหมือนนั้นไม่ได้เชื่อเลย
ค่ะ ยังมีเงินรักษาอยู่
ซึ่ง ค่ะไม่เชื่อเรื่องการฟอกลมมานาน
ไม่เชื่อ
ค่ะจนครั้งสุดท้ายที่ป่วยมา
ใช่
ไปหาหมอมาหลายที่
ครับผมเอ่อ ไปหาหมอมาประมาณ แปด ที่ครับ
มากี่เดือนกี่เดือน
เอ่อ ประมาณ สอง เดือนครับ
เป็นอะไร
เอ่อ เป็นเกี่ยวกับ เอ่อ
ลิ้นเป็นฝ้าเป็นเม็ด
ลิ้นครับ ลิ้นเป็นฝ้าแล้วก็แข็ง แล้วก็ตรงคอนี่จะร้อนมาก ไปหาหมอจนครั้งสุดท้ายเนี่ย
กี่ที่
เอ่อ ประมาณ แปด ที่ครับ ครับผม ก็มีโรงพยาบาลบางปะกอก เก้า บางปะกอก แปด เอ่อ บางปะกอก หนึ่ง
เรียนที
โรงพยาบาลธนบุรี โรงพยาบาลยันฮี
หมอจีน
เอ่อ หูตาคอจมูก แล้วก็ไปหมอจีน
หมอแม่ได้ไหม
หมอแม้ หมอแม้ สาม ที่ครับ
แล้วทุกหมอเป็นไงบ้าง
เอ่อ ก็ไปมาไม่ ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับ หมอบอกไม่ ไม่ ไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไร
อ่า
แต่คนไข้นี่เจ็บมาก กลางคืนนี่นอนไม่ได้
แล้วหมอให้ยามาไหม
ให้ยามาครับส่วนมาก
ค่ารักษาหมดทั้งหมดประมาณ
เอ่อ ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทครับ
แล้วอาการดีขึ้นไหม
อืม
ไม่ดีขึ้นครับ
หายไหม
จนไปครั้งหลังสุดเลย หมอบอกว่าเป็น เอ่อ
บวม
เอ่อ
รูจมูก
จมูก
ไม่มีโพรงจมูก
แล้วคนไข้คิด
คนไข้นี่ โอ้โฮ ทุกข์ใจมาก พอบอกไม่มีโพรงจมูกนี่ทุกข์ใจมาก
ทำไง
ก็อยากจะฆ่าตัวตายเลย
คิดฆ่าตัวตาย
ครับคิดฆ่าตัวตาย
โดยการทำไงบ้าง
จะผูกคอ
เอ่อจะผูกคอตายครับ พกเชือกไว้ตลอดเวลาในกระเป๋า
แล้ว
จนวัน เอ่อ วันที่ วันที่ เจ็ด นะครับ ก็เรียกญาติมา มากอด ครั้งสุดท้าย
เตรียมสั่งลา
ครับผม เมื่อประมาณตี สี่ ครับ มากอด จน เอ่อ จนคุณพ่อสัญชัยบอกว่า เอ่อ ถ้าจะตายแล้วอะ
ให้มาลองดู
ทำไมไม่ลองฟอกลมดู ก็ถ้าจะตายก็ไปตายที่วัดเลย
อืม
อาโกก็เลยยอมไปครับ เนี่ยจนถึงวันเนี้ยครับ
แล้วไปถึงไปถึงวัดไหม
เกือบไม่ถึงอะค่ะ ก็ อ่า ในระหว่างทางเหลืออีก สองร้อยเก้าสิบ กิโล ก็คือจิตก็จะไม่อยากไป ร้อง ร้องไห้ รบเร้าว่าจะกลับนะคะ แล้วก็ชีรู้สึกสังหรณ์ใจยังไงก็โทรไปหาโยมพี่ แล้ว เอ่อ บอกว่ากลับรถแล้ว ตีรถกลับแล้ว บอกโยมพี่มีหน้าที่แค่นำพาโยมตัวโกมาให้ถึงชี เท่านั้น กำชับแค่นั้น แล้ววางสายไป แล้วสุดท้ายเหลืออีก สามสิบ กิโล ก็จะตีรถกลับอีก ด้วยความที่จิตของท่านไม่ ไม่เข้า
นั่งไม่ติด
อ่า ไม่เข้า ร้องอยู่ในรถ ร้องมาตลอดทาง
ทำไมจะกลับอ่ะ
อืม
อ่า
น้องจะกลับเพราะอะไร
เพราะว่ามันมันมันรู้ใจมันมันเหมือนน่ะมันยังไงอยู่อ่ะ
คิดคิดว่าจะจะตายแล้วใช่ไหมใน
ไม่ใช่เวลานั้นไม่ไม่ได้อยู่ตรงนี้เวลานั้นตรงจุดนั้นอ่ะมันอยู่ที่บ้าน
อ๋ออยากกลับบ้าน
ไม่จุดนั้นอ่ะที่ทุกข์อ่ะจุดที่ว่าอยากตายคืออยู่ที่บ้านแต่อยู่ตรงนั้นอ่ะมีความหวังอ่ะจะไปที่นู่นแต่รู้สึกว่ามันจมูกอ่ะมันแห้งมันคือหงุดหงิดมากคือนั่งไม่ติด
กลัวต่างๆนานากลัววัดไม่มียากลัวกลัวรักษาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เรื่องยาว่า เราถูกว่าไม่ต้องเอายาเข้าวัด
ค่ะ
เออไม่เข้าวัดก็คือตัวช่วยเท่ากับตัวเองอะตัวช่วยตัวเองไม่มีเลย
อ๋อก็เลยรอจะกลับบ้านอย่างเดียว
แต่เมื่อไป
ใช่ครับกลัว
ใช่ค่ะ
ใช่
มาก
เพราะยาไม่มี
และ แล้วพอไปถึงแล้วเป็นไง
ไปถึงที่บ้านเหรอเขาก็
ถึงวัดไป
ไปถึงวัด
ไปถึงวัด
ถึงวัด
ไปไปถึงวัดเขาก็ให้กำลังใจกัน
อ่า
ให้กำลังใจเราก็คิดว่าเออคนอื่นก็หายเนาะเราก็ทางเลือกที่จะกลับไปบ้านมันคือไม่หาย อ่ะมองจุดหนึ่งที่ว่าการฟอกลมอ่ะช่วยคอเราโล่งได้ น่ะที่อื่นเขาเรียกเราก็มาคิดว่าระหว่างที่ตรงนั้นกับตรงนี้ ฉันก็เลือกที่ตรงนี้เพราะว่ามองแล้วว่าที่ออกมาเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการเพราะมันเหนียวอยู่ที่คอไปทางนู้นเขาคือไม่ใช่แบบวิธีนี้ ก็คือไปไม่ได้ เขาก็บอกถูกแล้วน้องก็บอกถูกแล้ว
ก็คือก็คือคือไปหาหมอมามาเยอะมากมายแล้ว อาโกก็เลย จะลองเปลี่ยนมาเป็นฟอกลมดู
ค่ะ
ก็เลยโดยเอ่อมีแม่ชีจอยเป็นผู้แนะนำมา
ค่ะ
ครับแล้วอาการก็ดีขึ้นมากจน
ค่ะ กี่วัน
เออประมาณ
คือปฏิบัติไปได้แค่ไม่กี่วันอาการสภาวะจิตก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
เจ็ดแปดวัน ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
เนี่ยคนนอกข้างข้างนอกอ่ะพอรับโทรศัพท์อุ้ยวันนี้โกเสียงดีขึ้นเลย
เสียงดีมาก
เขาทางข้างนอกเขาสังเกต
คือเสียงจะมีพลังขึ้นค่ะ
เพราะว่าเราอยู่ในบ้านอ่ะทุกข์ก็คือทุกข์ถ้าออกไปข้างนอกที่เขาเสียงที่คนได้ยินอ่ะ ความสุขเขาก็ได้สัมผัสว่าเออวันนี้เสียงดีขึ้นก็คือความสุข ก็คือได้แค่นี้
ค่ะ
ก็ อยู่ที่หาหมอนี่เป็นเดือนไม่ได้ผล
ค่ะ
แต่อยู่ที่นี่เดือนหนึ่งอย่างนี้คอ
ไม่ไม่ถึงเดือนเก้าวันตอนนี้
ไม่ถึงเดือนเก้าวัน
ใช่คอนี่โล่งได้
ค่ะ
ค่ะแล้ว
โดยที่ไม่ได้รับกินยาอะไรเลย
อาการ อาการเนี่ย
อ่า
อาการหายหมดยัง
หายค่ะ
ไอ้ที่แสบร้อนที่คอ
หายค่ะไปมองกระจกตัวเองแล้วรู้สึกว่าสีเลือดจะมีขึ้น
ค่ะ
อ่า
อาการแสบร้อนที่คอหายยัง
หายค่ะ
หายครับ
หาย
ปกติแล้วเนี่ยที่ชีเห็นคือใช้เสียงเพียวอิวอะทาปาก
ใช่
ซึ่งมันร้อนมากนะคะหลวงแม่
มันยิ่งเป็นหนักใหญ่
แต่เข้าแสบ
ใช่
เออ ทาพีเซียอิวประมาณสามวันมองกระจกนะไปห้องน้ำไปมองกระจกเออวงกลมเนี่ย มันจางลง เออทาเป็นเซียมอิวลงไปอ่ะมันมันทำให้หมุนอากาศได้ ข้างในต่อต้านได้ ถ้าเขาต่อต้านได้ ยาตัวนี้ฆ่าเชื้อข้างในคือ ยุติได้
สรุปแล้วตอนนี้
เกินน้ำลาย
หายเพราะหายเพราะว่ายาหรือว่าเพราะฟอกลมงง
มีมีส่วนหมด มีตัวช่วยได้หมด
แล้วตอนนี้ตกลงใช้วิวิวิชาไหนแม่
ตอนนี้เหรอคะ
ใช้อะไรอ่าใช้อะไรที่ว่า
จ่ายค่ะ จ่ายสู้แล้วค่ะ
สู้สู้สู้ยังไงสู้ยังไง
ใช้วิชาฟอกลมหรือเปล่า
ใช่ใช่
สู้ยังไง
ฮะ
สู้โดยใช้ยังไง
ใช้การฟอกลม
กันที่ หลวงพ่อดีมีอยู่คำหนึ่ง ถ้าอยากกลับบ้านคือไปหาหมอฉันตอนนี้ไม่อยากหาหมอก็คือไม่กลับบ้าน
ก็โดยใช้วิชา
ใช่วิชาที่นี่
ฟอกลม
น้อมรับ
ค่ะฟอกวันละเท่าไหร่กี่รอบ
ฟอกวันเท่าไหร่เหรอ ทุกคนอยู่เวลานั้นฉันก็อยู่กับเขาเวลานั้น แต่ตอนนี้กลับไปบ้านสองคืนฟอกลมประมาณครึ่งชั่วโมง
เช้ากลางวัน
อืม สาธุ
เพราะว่านั่งบนเตียง ก็ที่อยู่เงียบๆก็ฟอกเสร็จก็ขอนอน
อืม
ตื่นแต่เช้าได้ มองนาฬิกาเวลานี้เราต้องอยู่ที่สวดมนต์แต่วันนี้เรากลับมาอยู่ที่บ้านคือไม่มีครูบาอาจารย์มาให้เห็นหน้า
อืมสาธุ สุดยอดอ่ะ
ก็
ใช่ไหมเอ
สุดยอด สุดยอดดีมากเลยโห
่ย เห็นไหม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คนจะสู้ก็คือสู้
เยี่ยม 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 โอ้ยเจ๋งมากเลยนะเนี่ย ไม่ถามเลยนะโยมแม่ เอ้ย หลวงแม่ชีไม่ถามไม่โทรด้วยนะ ดูว่าเออจะยังไง
นี่นี่คนนี้เป็นพยานเขาบอกโกนั่งอยู่ยังจะเอาลมอีกเหรอ
นั่นนั่นนั่น
ไอ้นั่งอยู่ในรถนะ
มันทำได้ตลอด
นั่งอยู่ในรถยังมี นั่นแน่
อืม ตัวเองอะดูดูพักนี้อะดู
ยอมแล้วยอมแล้ว
เดี๋ยวพ่อ
อืม
ก็ยอมกินฉี่แล้ว
เอ อ เมื่อก่อนนี้ทำหมดอะค่ะแม่ ไม่กินเนื้อสัตว์ดื่มมูด แล้วก็อ่าอะไรนะ ละเนื้อสัตว์ฟอกลม ดื่มน้ำมูด นั่งขัดเพชร เดี๋ยวนี้ถอย
ค่ะ
ถอยหมด
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูใหม่
ค่ะ
เขาอยากลองแล้ว
จะเป็นพลังหนึ่งที่จะดึงน้องช่วยน้องได้
ค่ะ
สิ่งนี้แหละที่จะต้อง
ค่ะ
จะช่วย
ทำอืม
ค่ะตกลง วิ
ช่วย
ยอมรับวิชาฟอกลมหรือยัง
ยอมรับแล้วค่ะน้อมแล้วค่ะ
น้อมแล้ว
ค่ะซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยยอมรับเลย
ไม่เคย
จนถึงวันที่จะฆ่าตัวตายถึงจะรู้ว่า
มีค่า
วิชาพลังลมปราณดีอย่างไรใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็นี่แหละเข้ามาจูงตอนนี้เขาเข้ามาจูงนะมีคนเข้ามาจูงนะตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะ บอกไม่ต้องพูด เขาให้ว่า จิตนั่งใช่ป่ะให้เอาลมออก จมูกอ่ะให้อะไรอันนึก ให้ออกแล้วก็เอาเข้า เขาบอกแค่นี้เอง ว่าฉันก็ทำอยู่แล้ว บอกเข้าคำเดียวฉันก็ทำอยู่แล้ว
ใคร ใคร
ที่คอนโด
บนคอนโด
อ๋อ
คนที่เป็นลูกหนี้
อ่า
สรุปแล้วนะคะ
อืม
ตอนนี้ที่หายเพราะวิชาอะไรคะ
วิชาฟอกลมค่ะ
ของใครคะ
ฮะ
หลวงพ่อดีค่ะ
หลวงพ่อดีค่ะ
ต้องขอบคุณใครคะ
ขอบคุณหลวงพ่อดี
ขอบคุณหลวงพ่อดีกับน้องชาย ที่พยายามมีความพยายามให้ได้
และใคร แล้วก็
ใช่ พยายามให้ได้ ทางนี้ ให้ความสะดวกต้องการบอก
สาธุ
เนี่ยสุดยอดเลยให้พลัง จนตัวเอง
โอ้โยมแม่หลวงแม่ วันก่อนนี้เองที่วันก่อนจะวันงานน่ะ
เดินไม่ได้
ทอดพระป่า ชีขอพลังชีก็กอดไปแล้วให้พลัง
เดินไม่ได้ จนตัวเองเจ็บ
ถ่ายจนหมดแม่เชื่อไหมลูกเดินไม่ไหวเลย พี่บายสี
สา ธุ
ส่งส่งไปหาพี่บายสีพี่บายสี นั่งลงไปเท่านั้นแล้วโอ้
<laughs>
ตุ้ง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 
สา
อืม
สาธ
ธุ
สาธุุ